วันนี้เขากลายเป็นนักเตะในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วครับสำหรับเควินเดอบรอยน์หลังจากที่ทำไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ แอสซิสต์มากกว่าเจ้าของสถิติเดิมตำนานรุ่นพี่ของเขาดาวิดซิลบาที่เคยทำไว้สูงสุดที่ เก้าสิบสาม แอสซิสต์แต่เดอบรอยน์เหมือนเขานั้นมีพรสวรรค์เรื่องของการจ่ายบอลหากเปรียบเป็นเสมือนคู่หูสไนเปอร์เขาคือคนที่คอยชี้เป้าวัดองศาความชื้นแรงลมความเร็วให้กับมือลั่นไกให้เหนี่ยวไกเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำเพราะทุกอย่างเขาคำนวณไว้ได้อย่างเป๊ะไว้หมดแล้วครับเห็นลูกจ่ายของเขาแต่ละลูกไหมเลยครับมุมนิดเดียวเขาก็จ่ายได้ช่องนิดเดียวเขาก็จ่ายได้มันคือการจ่ายแบบน่าเหลือเชื่อที่บอลออกจากเท้าของเขามันทำให้แฟนบอลร้องว้าวพอๆกับลูกยิงสวยๆของกองหน้าระดับโลกแถมลูกบอลที่ออกจากเท้าของเขานั้นมันน่าเหลือเชื่อตรงที่ว่าน้ำหนักมันเป๊ะเวอร์เหลือเกิน
Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine.